สวัสดีครับพบกับ HUAWEI MatePad 11.5 S นะ รุ่นนี้ต้องบอกว่า Productivity จัดเต็มมากเลย ต่อคีย์บอร์ดทำงานนอกบ้านได้รวมถึงใช้ปากกา M-Pencil 3 ซึ่งรองรับ NearLink นะครับในการวาดภาพจดบันทึกต่างๆ แทบจะ Zero Latency เลยทีเดียวนะ และยังคงใช้ Entertain ได้ปกติจะเป็นดูหนังเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ครบเลยทีเดียว โดยรุ่นนี้มากับหน้าจอ IPS 11.5 นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ 2.5K ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนนะครับทำให้การแสดงผลเนี่ยทำได้แบบคมชัด แล้วก็ refresh rate ที่ 144 Hz เวลา scrolling หรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ก็เรียกว่าลื่นไหล smooth กันแบบสุดๆ ไปเลย body บางเพียง 6.2 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างบางนะ น้ำหนักแค่ 510 กรัม ลำโพงมี 4 ตัว มีพอร์ต USB Type C ชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ ฝาหลังเป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับ มีให้เลือกสีเดียวคือสี silver นะ ก็เรียบง่ายนะครับ แล้วก็มากับกล้องหลัก 13 ล้านพิกเซล ตัวนี้บันทึกวิดีโอได้ที่ Full HD นะสำหรับเคสคีย์บอร์ดที่เขาแถมมาให้ก็จะเหมือนกับ MatePad Series ตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถประกบล่างเป็นคล้ายๆแบบโน้ตบุ๊กนะครับ สามารถทำงานได้ แล้วก็แยกคีย์บอร์ดออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเขาเชื่อมต่อเป็นแบบ Bluetooth BLE นั่นเอง ตัวนี้แถม Pencil เป็น M Pencil 3 นะครับรองรับเทคโนโลยี NearLink เช่นเดียวกับ MatePad Pro 13.2 เป็นเทคโนโลยีเดียวกันครับ ตัวนี้แทบจะ Zero Latency เราสามารถจดบันทึกเขียนหน้าจอได้แบบแทบจะไม่มีdelay และก็รองรับแรงกดได้มากกว่า 10,000 ระดับนะครับ ถือว่าจัดเต็มจริง ๆ และตัวนี้เนี่ยก็มีหัวเว่ยโน้ตนะครับที่สามารถจดบันทึกได้ก็มีให้เลือกหลาย template เลยให้เลือกนะครับ จะเป็นการจดบันทึกการวาดภาพอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ และที่น่าสนใจคือเขารองรับร่วมกับ device อื่นๆนะครับ ผมใช้ Huawei Pura 70 ก็สามารถลากรูปใส่ในโน้ตได้เลยนะครับ เพียงเชื่อมต่อแล้วก็ลากใส่แบบนี้สะดวกมากๆสำหรับใครที่ทำเป็นแบบไดอารี่หรือจดบันทึกอะไรต่างๆ นั่นเองนะสำหรับการทำงานก็สามารถต่อคีย์บอร์ดใช้งานได้เลยนะครับ คือใช้งานง่ายมากๆสำหรับ Huawei MatePad ทุกรุ่นนะครับ เช่นเดียวกับรุ่นนี้เป็น matepad 11.5s นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่เรียกว่า Layout เนี่ยใกล้เคียงกับมาตรฐานมากๆนะ ตัวนี้รองรับหลายแอปครับ อย่าง Microsoft Office 365 เนี่ยก็สามารถทำงานได้นะครับ เปิดไฟล์ Word Excel อะไรต่างๆ เข้ามาแก้เป็นแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็บันทึกบน OneDrive แล้วก็มี WPS Office ด้วย รวมถึง GoPaint ครับ อันเนี้ยผมชอบมากเพราะว่าเป็นแอปสำหรับวาดภาพที่ลึกมากๆนะครับ สามารถปรับ brush อะไรต่างๆ ได้เยอะเลยนะครับ จะเป็นพวกค่าสีเป็นอะไรต่างๆ คือมันใช้งานไม่ยากครับ หน้าตาเรียบง่าย แล้วก็การใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าครอบคลุมและจะเป็นการ cryptography นะครับ ก็คือแบบการวาดตัวอักษรแบบนี้นะครับ ผมลองเขียนตัวอักษรจีนก็สามารถทำได้ดี วาดภาพจริงจังก็ทำได้นะครับ จะเป็นการสเก็ตภาพหรือจะเป็นการวาดภาพแบบโอ้โหลงรายละเอียดเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ ซึ่ง GoPaint เนี่ยใช้งานฟรีครับสำหรับ Huawei รุ่นนี้แล้วก็เซฟไฟล์ออกมาได้หลาย format เหมือนกัน นอกจากนี้ก็สามารถใช้แอปอื่นๆอย่าง Canva เนี่ยใครที่ใช้เป็นทำ Presentation ทำรูปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับบน Huawei MatePad 11.5 S นะครับรองรับแนวนอนใช้งานได้ปกติทุกอย่างสำหรับคนใช้ Huawei เองนะครับก็เป็นข้อดีมากๆนะที่รองรับ Super Device ครับสำหรับใครใช้มือถือก็สามารถต่อเข้าตัวแท็บเล็ตได้เลย ผมทดสอบกับ Huawei Pura 70 นะ แค่กดเดียวเท่านั้นนะครับ หน้าจอเราก็จะอยู่บนแท็บเล็ตและก็สามารถใช้งานบนแท็บเล็ตแทนที่จะหยิบมือถือมาใช้เนี่ยเราก็สามารถควบคุมทุกอย่างบนแท็บเล็ตเลยตั้งแต่โทรออกยันใช้กล้องนะก็สามารถใช้ได้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถเล่นหุ้นเทรดหุ้นอะไรต่างๆ ได้ตามปกติ คือได้หน้าจอใหญ่แบบนี้เราดูกราฟได้แบบเต็มตาสุดๆ แถม short note ได้อีกด้วยนะสำหรับ YouTube เราสามารถดูได้แบบเต็มๆนะครับผ่าน Gbox นะคือ Gbox เนี่ยก็เป็นตัวที่เชื่อมต่อกับ Google แล้วกันนะอันนี้ผมไม่อธิบายเยอะนะเพราะเคยทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆ เหมือนกับมือถือทุกอย่างเลยสำหรับใครที่ยังติด Service ของ Google อยู่สำหรับ Huawei MatePad 11.5s นะครับก็เป็นแท็บเล็ตที่เน้น Productivity อัปเกรดจาก MatePad 11.5 เดิม พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะหน้าจอเนี่ยถือว่าคมตาแตกเลย แล้วก็เรื่องของระบบการใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าครบครันและจะเป็น GoPaint เองที่เอาไว้วาดภาพนะครับ Huawei Note ที่เอาไว้จดบันทึก รองรับโปรแกรม Office ทุกอย่างจะเป็น Microsoft นะครับหรือจะเป็น WPS ที่เขาติดมาในเครื่อง ก็ถือว่าครบครับสำหรับการใช้งานแบบอาจจะทำงานหรือเอามาดูหนังก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่น 30,000 45,000นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกัน แถมเคสนะครับ ส่วนรุ่น MatePad 11.5s ที่เป็น PaperMatte เขาจะแถมปากกาด้วยเป็นเซตแบบนี้ ลองศึกษาโปรโมชั่นได้นะครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านครับ